นับตั้งแต่ถูกรัสเซียเปิดฉากอย่างเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ธุรกิจผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์ได้เติบโตอย่างรวดเร็วในยูเครน โดยพบว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ผู้ประกอบการเอกชนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าตัว แม้อาวุธที่ผลิตส่วนใหญ่ยังมาจากบริษัทที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ อย่างไรก็ตามเอกชนผู้ผลิตอาวุธในยูเครนกำลังเผชิญกับการหาแหล่งเงินทุนเพื่อดำเนินธุรกิจโดยกลุ่มผู้ประกอบการต้องการให้รัฐบาลสั่งซื้ออาวุธที่ผลิตภายในประเทศมากขึ้น และทำสัญญาในระยะยาว เนื่องจากการจำกัดกรอบซื้อขายไว้แบบปีต่อปี ทำให้วางแผนธุรกิจได้ยาก โดยปัจจุบันคาดว่าอาวุธที่ยูเครนผลิตเองในประเทศ จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน ถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือ หกแสน ล้าน ถึง เจ็ดแสน ล้านบาท แต่รัฐบาลมีงบประมาณรับซื้อได้เพียงหนึ่งในสามเท่านั้นในขณะที่ยูเครนพยายามแก้ไขปัญหาขาดแคลนเงินทุนสนับสนุนธุรกิจผลิตอาวุธ โดยการดึงดูดบริษัทต่างชาติให้เข้ามาร่วมลงทุนในประเทศ บริษัทเอกชนจำนวนมากมองว่ารัฐบาลควรอนุญาตให้มีการส่งออกอาวุธได้ เพื่อระบายสต็อกสินค้าที่ภาครัฐไม่สามารถรับซื้อได้ อย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้อาจเป็นไปได้ยาก เนื่องจากการส่งออกอาวุธในภาวะที่สงครามยังดำเนินอยู่ เป็นเรื่องอ่อนไหว และถูกคัดค้านจากฝ่ายการเมืองอีกปัญหาหนึ่งที่ผู้ผลิตอาวุธในภาคเอกชนของยูเครนต้องเผชิญ คือการระดมยิงขีปนาวุธจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาเรื่องความปลอดภัย โดยบริษัทหลายแห่งต้องย้ายโรงงานทุกๆ สาม เดือน เพื่อไม่ให้ฝ่ายรัสเซียทราบที่ตั้งได้อย่างแน่ชัด
Восемь воздушно-десантной, шестьдесят восьмой.